ไงโตตี้ รู้ไหมฮะ คือตอนที่ผมพร้อมมากเลยฮะ พร้อมที่จะเล่น Battlefield ฮะ ใช่ ผมตื่นเต้นที่จะรอมานานแล้ว แต่ก่อนอื่นลบพี่โตไปก่อน
รถถัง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  ไหนเขาดูดิ โว้เอบามว่ะเอบาเอบามเอบามผมต้องเอบามฮะแล้วผมต้องเล่นเอบามไงเนี่ย ผมต้องขึ้นแพงไหนก่อนเอ้ยทางขึ้นไปอยู่ด้านหลังไม่ใช่เหรอวะเออ ยังไงล่ะจะทางขึ้นละ พังหมดแล้ว โอ้ยโอ้ยอย่าตกไป อย่าด้วย ดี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  เลี้ยวมาดีดีเลี้ยวมาดีดี โอเค โอเค เข้าซอกด้วยกันออกไปเลย ไป โอเค เข้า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 นี่ พังหมดละ พังหมดละ โอเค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 เข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว ผู้พังพังพังยิงมาเลยยิงมาเลย พวกปืนโอเคมีใครอยู่บ้างวะเออ ถูกพลาดไม่เป็นไร เอ พี ปืนกลฮะปืนกลไปเลยโอ้เดี๋ยวเขาถัดตูไป ไงเจอละ โอ้โหเป้า ขึ้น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 ยิง โอ้โห โอเคค่อยค่อยค่อยเล่นเฮ้ยแล้วอะไรอ่ะ โอเคตุย รถถังนำแล้วฮะพังแม่งเลยฮะ แม่งก็ให้ เฮ้ยอะไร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  แล้วดูท่าตายอย่าง โอเคไปไปไปนำไปไปไปจุดนี้ผมจำได้ว่ามีรถถังศัตรูอยู่นะ มาแล้วรถถังโอ้ยใครยิงอะไรมา หยุดแป๊บหนึ่งเมื่อกี้เหมือนใครยิงอะไรมานะแบบโอ้โห ออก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 อยู่ทำไมนะวะ ไปแล้วรถถัง อะไรอ่ะ อ๋อนี่มาทีมเราดีกว่าแล้ว มันเสียงอะไรวะเนี่ย รถถังนี่ว่า เสียงรถถังอ้อเจอละ แป้งก็ให้เอาละเอาละเอาละเจอรถถังแอบก่อนแอบก่อน เรียบร้อย โอ้ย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 ปืนปืนปืนโอ้ย ทีก็สิบคันเมื่อกี้อยู่ไหนอะโอ้โอ้ศัตรูศัตรู ได้เดี๋ยวผมจะเอาปืนที่กี่ใบเนี่ยตะโขบมา เออแอซิด เอา เฮ้ยมีรถว่ะ แงน เอ่อเอ่อโอเค แงน ปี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 รถหน่อยปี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  โอ้ย ไป ตายคารถเลยกู แล้วรู้สึกว่ามันจะ ไม่ผิดอะ อะไรอะ ว้าวทีเก้าสิบโอ้โหมาเลยฮะทีเก้าสิบ ดูเหมือนเกมมันเริ่มมานานแล้วอือหือถล่มโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ย เนียนมากพี่เออ ไม่ตุย โดนอะไรวะนั่น โอ้สวัสดีพวกเฮ้ย โอ้โห โอ้ What อะไรของพี่เนี่ยเมื่อกี้กิ้งทำไมเนี่ยฮะกิ้งทำไม สปอร์ตเต้หรือสปอร์ตใครวะเนี่ย ว่าถ้าตรงนี้มันขับไปได้นะแต่ได้ประตูมันประตูเก๋ เฮ้ยลงไปเลยเลย เคลียร์หนึ่ง เคลียร์อีกหนึ่ง headshot เดิม
Oh, hi.
อาร์ พี จี อาร์ พี จี เคลียร์ บวกแล้วฮะ เคลียร์หนึ่ง ยิงพื้นกดพื้นจะตายนะ โอเคไม่น่าพูดเลยโดนแล้วแต่มันไม่ตาย โอเค enemy assist
Hi.
โอเคเคลียร์ อ้าวกระสุนหมด เชิญไม่ไรกระสุนหมดเนี่ยเปิดพกมาเลย มีคนกลับมา เคลียร์หนึ่ง เฮ้ยคือจุดบีกลางตัวยืดเหรอโอ้ แล้วตายแน่วะ โอเคหนึ่ง ยังยังยังอยู่ยังอยู่สอง โอ้โอ้ เคลียร์หนึ่ง headshot โอ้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 ไขว่าไขว่าไขว่า หลบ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 ที่กระบัง พบเจอตัวปริศนา โอ้เพื่อนตายไปสองคนละ ตายโอ้โห What the กล่อง เงียบเงียบเอาไปดู กล่องกล่องกล่อง What the กล่อง ไปก่อนไปก่อน What? ใคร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 หยุดหยุดหยุดเลยใคร มันยิงไปจากด้านหลังโอ้ตายแล้ว โอ้โหระเบิดขนาดนั้น เคลียร์ ด้านหน้าเริ่มแตกแล้ว โอ้โอ้โอ้ใคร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  โอเค รถถัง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 มา นี่เราได้ขับไปอะไรโอ้ ทีเก้าสิบว่ะทีเก้าสิบเจอแล้วทีเก้าสิบ ไปเร็วไป โอเค เฮตู้กำลังยิง โดน <laughs> ตายด้วย เรายึดเอกันดีกว่าเนาะ <laughs> โอ้โห โอ้โห พินาศพินาศ ลงรถพินาศหมดแล้วฮะโอ้โห รถคันนี้ก็โอ้โหพินาศเหมือนกัน รถถังคันเดียวมานี่คือรถพินาศหมดเลยอะ เฮ้ยโอ้โห ใคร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 โอ้โหเยอะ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  โอเค ถอยละ ตัวอีกหนึ่ง เคลียร์ ไปก่อน มีอีกมีอีกมีอีก ไม่รู้ใครแต่ทีทีเก้าสิบกูตายไปแล้ว ไปเลย ด้านหลังที่อีก ก็ว่าอยู่ เฮ้ยเจอ เคลียร์ headshot ค่อยเข้าเข้าไปที โอ้โหเหลือเลือดนิดเดียวจะบ้าเหอะ
Hi.
อุ้ย ตรงนี้มันมุดไม่ได้เหมือนเดิมปะเนี่ยอ๋อไม่ได้เอ๊ะแต่ถ้าบาเดียนมุดได้นะ เออว่ะมุดได้
Are you?
<laughs> หยุดเลยหยุดเลยหยุดเลยแบบว่าจะไปเห็นนู่นด้านหลัง ตัวอีกหนึ่ง ตัวอีกหนึ่ง โหลด โอเค ดีมากสควอต นายทำไมได้ดีมากสควอต แต่ว่าเรากำลังจะแพ้พวก <laughs> โอเค นะ โอ้โหโผล่มาแต่ด้านข้าง มองไม่เห็นอะไรได้ ต้องถอยก่อน โอ้โหแล้วดูมันยิงอะไรบ้าวะนั่น โอเค ทีเก้าสิบกู โอเคฮะรู้สึกว่า ทีเก้าสิบละอ๋อใครยิงโดนเลยวะ นั่นไงเจอละ โอเค ทีเก้าสิบเราเป็นไงบ้าง อ๋อจบโอเค ทีเก้าสิบ ทีเก้าสิบ ทีเก้าสิบไม่นะ ทีเก้าสิบกำลังโดนอะไรยิงมาเดี๋ยวนะมาศัตรูดีกว่า โอเค ดีมากทีเก้า ฮัลโหลพวก เฮ้ยศัตรู โอเค นายจะไปไปด้วย โอ้ย นี่ก็ติดตัวอะไรอีกมา เฮ้ยเจอละเจอละ โอเคเคลียร์ทีเก้าสิบ โอเคฮะทีเก้าสิบทีเก้าสิบดันเลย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 โอ้โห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  โอ้โหทำลายไม่ดูดสิ้น ทีเก้าสิบคือทีเก้าสิบพี่ โอเคโดนอยู่โดนอยู่ enemy hit โอ้โหทีเก้าสิบกูแตกแล้ว ถอยครับไม่มีคนดันแล้วครับ นั่นซากทีเก้าสิบหรือว่าซากไอ้บาปอะไร โอ้เหี้ยแล้วกู